มาเรียนรู้การแต่งกายในหนึ่งสัปดาห์
Good morning, good morning, how are you today? Good morning, good morning, I'm happy, let's play. Good morning, good morning, how are you today? Good morning, good morning, I'm happy, let's play. Stretch up, stretch down, spin your head, turn around, move your shoulders, up and down, stretch your arms, and turn around. Good morning, good morning, how are you today? Good morning, good morning, I'm happy, let's play. Good morning, good morning, how are you today? Good morning, good morning, I'm happy, let's play.
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูทัศน์และ
คุณครูมิ้ว
ในช่อง
ครูทัช Channel
ครูทัศน์ channel อีกแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ คุณครูทัศน์ก็มีการเตรียมความพร้อมสำหรับเด็กๆ ก่อนที่จะมาโรงเรียน เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องอะไรคะครูมิว
เรื่องการแต่งกายอย่างถูกต้องนะคะภายในหนึ่งสัปดาห์ค่ะ
อ้าวการแต่งกายหนึ่งสัปดาห์เด็กๆอนุบาลสามทับสามห้องคุณครูทัศน์คุณครูมิ้วเราใส่ชุดอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆอ่าเริ่มจากวัน
วันจันทร์ค่ะ
อ่า วันจันทร์เด็กๆใส่ชุดนักเรียนนะคะเด็กๆชุดนักเรียนก็ตามแบบเลยค่ะเด็กๆดูนะคะเสื้อจะเป็นเสื้อสีอะไรคะครูมิ้ว
เสื้อสีขาวค่ะเสื้อยืดสีขาวนะคะ
อ่าเสื้อสีขาวส่วนผู้ชายก็จะเป็นกางเกงผู้หญิงก็จะเป็นกระโปรงสี แดงนะคะแล้วก็ตามด้วยถุงเท้าสีขาวรองเท้านักเรียนสีดำนะคะผู้หญิงผู้ชายนะคะอันนี้คือชุดวันจันทร์
แด ง
วันที่สองวันอังคารเราก็ยังใส่ชุดนักเรียนเช่นเคยนะคะเด็กๆชุดนักเรียนก็คือเสื้อนักเรียนสี
ขาวค่ะ
กระโปรงหรือกางเกงสี
กระโปรงสีแดงกางเกง
กางเกงก็ สีแดงนะคะแล้วก็รองเท้าสีดำนะคะของผู้หญิงผู้ชายก็แยกตามเพศของเรานะคะ
ค่ะ
อ่าต่อมา วันที่สามค่ะเด็กๆวันพุธใส่ชุดอะไรคะครูมิว
ใส่ชุดพละค่ะ
ใส่ชุดพละชุดพละโรงเรียนเราเป็นยังไงคะ
ชุดพละของโรงเรียนเรานะคะ ก็คือเสื้อสีฟ้ากางเกงสีฟ้านะคะสีขาสั้นนะคะกางเกงแล้วก็รองเท้านะคะผ้าใบสีขาวค่ะ
อ่าถุงเท้าขาวรองเท้าผ้าใบสีขาวใส่ชุดพละหรือว่าชุดกีฬาวันพุธนะคะเด็กๆอ่าวันต่อไปวันพฤหัสเด็กๆใส่ชุดอะไรคะ
ค่ะ วันที่สี่นะคะวันพฤหัสค่ะใส่ชุดนักเรียนค่ะ
อืมชุดนักเรียนเสื้อสี
เสื้อสีขาวค่ะกระโปรงสีแดง
กระโปรงหรือกางเกงสีแดงรองเท้าสี ดำนะคะอ่าวันสุดท้ายวันศุกร์นะลูกวันศุกร์เด็กๆก็จะมีชุดผ้าพื้นเมืองนะคะเป็นชุดประจำของโรงเรียนเรานะคะใส่เหมือนกันหมดเลยทั้งระดับอนุบาลและพี่ประถมก็ใส่วันศุกร์คุณครูก็ใส่เหมือนกันนะคะเป็นชุดผ้าพื้นเมืองสีฟ้านะคะผู้ชายก็จะเป็นแบบกางเกงผู้หญิงก็จะเป็นแบบกระโปรงนะคะสีฟ้าส่วนรองเท้าเราก็ใส่รองเท้าสีดำนะลูกรองเท้าสีดำแล้วก็มี
สีดำค่ะ
ถุงเท้าสีขาว แล้วที่สำคัญอย่าลืม วันที่เด็กๆใส่ชุดนักเรียนนะคะมีวันจันทร์วันอังคารแล้วก็วันพฤหัสเด็กๆอย่าลืมใส่เสื้อกันเปื้อนมาด้วยนะคะเสื้อกันเปื้อนที่เป็นสีฟ้านะคะที่เด็กๆได้รับไปแล้วก็แต่งกายให้ถูกกับ ตามวันที่ทางโรงเรียนได้กำหนดนะคะ อย่าลืมอีกหนึ่งเรื่อง เมื่อต้นคลิปมีอะไรนะครูมิ้ว
มีคลิปการออกกำลังกายค่ะขยับร่างกายประกอบเพลงนะคะ
อ่าเด็กๆอย่าลืมไปขยับร่างกายประกอบเพลงด้วยนะคะและที่สำคัญ ทำงานที่คุณครูทัศน์ได้มอบหมายให้ทุกคนนะคะอย่าลืมส่งให้ครูทัศน์ครูมิ้วดูด้วย สำหรับคลิปนี้หลังคลิปเราจะมีคำศัพท์ให้ด้วยนะคะเด็กๆอย่าลืมชมคำศัพท์หลังคลิปด้วยสำหรับคลิปนี้เป็นไงคะครูมิ้ว
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะเด็กๆพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
คำศัพท์สำหรับหนูหนู
Skirt.
กระโปรง
Pants.
กางเกง
Socks.
ถุงเท้า
Shoes.
รองเท้า
Apron.
เสื้อกันเปื้อน
และพบกันใหม่ค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย